โอเคนะคนวันนี้ผมเนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการรับของฟรีนะครับซึ่งมีเอฟเฟกต์ต้อนรับฮาโลวีนกันนะบอกเลยว่าสวยมากๆครับทุกคนดูดิฮันแน่กำลังมองหาร้านเติม Robux และกดผล game pass อยู่ใช่ไหมล่ะ นี่เลยครับทุกคนร้าน Crystal Shop ร้านรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass ที่ดีที่สุดครับทุกคน และรับกดผลปีศาจและก็ game pass ใน map Blox Fruits รวมถึงบริการรับการฟาร์มต่างๆครับทุกคน และก็ยังรับในส่วนของการกดผลปีศาจและ game pass ใน map King Legacy ด้วยครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีบริการรับกดผล game pass map ต่างๆอีกมากมายเลยครับพร้อมทั้งมีไอเทมโค้ดเนี่ยสุดเท่อีกมากมาย ให้เลือกสรรเลือกซื้อกันเลยครับทุกคน และก็ขอฝากร้านนี้ไปด้วยนะครับทุกคน Crystal Shop บอกเลยว่าแอดมินเนี่ยตอบไวมาก โอเคนะครับทุกคนก็ขอสวัสดีเรื่องออฟเราทุกคนด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง EgqZx สอง นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยผมเนี่ยนะครับก็จะพามารับของฟรีในวันฮาโลวีนกันนั่นเองนะครับซึ่งเป็นบอกเลยว่าเป็นของที่ดีนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะทุกคนต้อนรับฮาโลวีนแบบว่าดีมากๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาสอนรับกันนะครับก็อย่างแรกเนี่ยเข้ามาที่หน้า Roblox เลยนะครับทุกคนผมจะสอนรับทั้งในคอมแล้วก็ในมือถือเลยนะครับทุกคนนะก็อย่างแรกนะให้ทำการกดนะครับมาที่ในส่วนของ Avatar Shop เลยนะครับทุกคนอ่าอย่างแรกนะครับอ่าแล้วก็ทำการเลือกตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอ่าปรับในส่วนของกดมาที่ View All Items นะครับหลังจากนั้นเนี่ยปรับตรงนี้นะครับขวาบนเนี่ยให้เป็นให้เป็นในส่วนของอ่า recently update นะครับทุกคนอ่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ปรับตรงในส่วนของตรงนี้นะครับผม price นะครับปรับเป็นฟรีนะครับผมอ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเจอแล้วนะครับนี่นะผมเป็นในส่วนของของฟรีในวันฮาโลวีนนะครับซึ่งมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับทุกคนนะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เป็นอันนี้นะครับแล้วก็กด get มาได้เลยนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเป็นสอนรับในมือถือกันต่อครับผมโอเคครับคนเดี๋ยวผมจะมาสอนรับในมือถือกันบ้างนะในมือถือก็กดมาที่ในส่วนของตรงรูปตัวเองเลยนะตรงกลางนะทุกคนแล้วก็กดไปที่ Shop นะครับหลังจากนั้นก็กดคำว่า accessory นั่นเองนะครับผมปรับ price ตรงนี้นะครับเป็นฟรีนะครับหรือว่าเลื่อนไปที่ศูนย์เลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ปรับตรง relevance นะครับเป็นในส่วนของเจ้า recently update นะครับทุกคนก็จะเจอในส่วนของตัวแรกนะแล้วก็สามารถกดรับได้เลยนะครับทุกคนซึ่งนี่ก็จะเป็นหน้าตาของมันนะครับผมนี่แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์สวยๆแบบนี้เลยครับทุกคนบอกเลยว่าดีมากๆครับผม